ประชุมนะครับ ซึ่งประเด็นอย่างนี้อยากจะนำเรียนครับว่าชาวบ้านกุจิรู้ ผมเป็นนายกผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะท่านทำอยู่ในโคราชแล้วก็วันก็ไม่ชัดเจน อีกประเด็นหนึ่งที่ที่พี่สุวัสดิ์พูดถึง อี ไอ เอ เนี่ยผมมั่นใจครับว่า อี ไอ เอ ท่านผิดพลาด นะครับ มั่นใจ อี ไอ เอ คือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ผิดพลาดแน่นอน ถ้าไม่ผิดพลาดชาวบ้านจะไม่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นก็ดีน้ำท่วมก็ดีต้องนำเรียนครับ ผมจบด็อกเตอร์ด้านนี้นะครับ ผมจบปริญญาเอกด้านนี้เลย เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าผมเนี่ยยืนยันว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ เรื่องต่อมานะครับที่ที่เราฟ้องศาลปกครองไปนะครับ คือเรื่องของของการแก้ไขความเดือดร้อนเนี่ยที่ทางรถไฟทำไม่ได้นะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนต้องคอยแจ้งทางเทศบาลว่ามีฝุ่นมีฝุ่นมีฝุ่นถนนไม่ดีมาซ่อมหน่อย แล้วก็ประสานกันทีละครั้งเนี่ยก็วันนั้นที่ไปกรรมาธิการคมนาคมเนี่ยทางทางอธิบดีกรมรางก็ตอบว่าไม่น่าเชื่อว่าอิตาเลียนทำแล้วจะมีปัญหานะครับ ผมก็บอกเออก็ไม่มีปัญหาจริงๆนะครับ แล้วฟ้องอีกประเด็นหนึ่งขอให้ท่านหยุดก่อสร้างก่อนนะครับ เราเดินเรื่องนี้มาเนี่ยเกือบสิบเดือนแล้วก็ก็ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าต้องนำเรียนครับว่าเจ้าหน้าที่เปลี่ยนบ่อยมาก และไม่รู้จะติดต่อใครติดต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยเข้าใจว่าท่านเป็นระบบระดับปฏิบัติงานท่านทำให้กรมระดับนโยบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรบกวนว่าเดี๋ยวจะฝากเรื่องตรงนี้นะครับ ไปถึงผู้บริหารด้วย ซึ่งการดำเนินการฟ้องเนี่ยคงดำเนินการต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ทำเนี่ย ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยก็ต้องมีผลกระทบหนึ่งนะครับแต่ผลกระทบเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าผลกระทบเยอะ หรือพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะ มาพูดเหตุผลด้วยกันนะครับเพราะงั้นวันนี้ที่มานะผมอยากให้เราคิดว่าเรามาทำหน้าที่ของตัวเองในส่วนของแต่ละท่านนะฮะหลายท่านที่นำเสนอนะฮะก็ขอบคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้เรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไปต่างๆนะฮะที่ที่ที่ท่านได้ถ่ายทอดหรือเป็นข้อเท็จจริงที่นำเสนอจาก
ทำมาณตอนนี้มันเป็นแบบของคันดินถูกต้องไหมครับท่านกำลังจะ บีบบังคับให้เรายอมรับแบบคันดินโดยที่ไม่ให้เราต่อสู้เพื่อให้เป็นยกสูงแบบตอม่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเก็บโครงการ ถนนของท่านไปก่อนระงับซะแล้วไปพิจารณาแบบตอม่อ เราเองก็ยื่นจดหมายสู่ศาลปกครองเพื่อต่อสู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสู้เต็มที่เหมือนกัน การเพิกถอนระงับและเปลี่ยนสัญญาให้เป็นแบบตอม่อนั่นคือสิ่งที่ชาวประชาชนกุจิกโขงยางสลักใดโนนตะโก นากลางต้องการขอบคุณครับ
นะครับ มันจะเป็นทางที่สามารถระบายน้ำเข้ามาฝั่งนากลางนะครับ ทั้งที่นากลางก็น้ำเยอะนะครับ ลงไปจากฝั่งนากลางฝั่งนวนครนะครับ และจุดที่สามนะครับ คือจุดใต้วงแหวนนะครับ ตรงจุดวงแหวนนะครับ เป็นทางทางทางน้ำธรรมชาติทางเดียวที่เหลืออยู่นะครับ พอท่านไปถมดินเป็นถนนรถไฟความเร็วสูงปุ๊บ มันจะเหลือแค่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ช่องที่จะให้น้ำไหลนะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้น้ำเอ่อล้นขึ้นมาท่วมหมู่บ้านนะครับ เหมือนเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ
แต่ผมดูแล้ว ยังนิ่งเฉยอยู่ นะครับไม่ไปถึงไหน นะครับไม่ไปถึงไหน นะครับผมเชื่อเลยพี่น้องเรามาวันนี้ตอม่ออย่างเดียว นะครับ
ให้ระงับการก่อสร้าง ถูกต้องไหมคะ ข้อที่สองคือขอให้ การรถไฟปรับเปลี่ยนรูปแบบจากรถไฟระดับคันดินเป็นยกเสาสูงใช่ไหมคะ มีข้ออื่นอีกไหมคะ ปรับปรุงถนนให้ดีขึ้นนะคะ ให้ระงับการก่อสร้างและคืนพื้นผิวถนนเดิม โดยการปรับปรุงให้ดีขึ้น ไม่ใช่ขยายทำใหม่ใช่ไหมคะ ชัดเจนนะคะ บันทึกค่ะ ข้อสองคือขอปรับเปลี่ยนรูปแบบ จากรถไฟระดับคันดินเป็นยกเสาสูงตอม่อเท่านั้นใช่ไหมคะ ขอแค่สองข้อค่ะ
นะครับ การจนพันธ์ก่อสร้างเนี่ยนะครับต้องพูดกันด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายว่า ตอนนี้ที่ผมนำเรียนกับท่านท่านท่านนายกว่าถ้าขอคุ้มครองชั่วคราวค่าโดยสารเราหยุดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดโดยวิธีอื่นเนี่ยตอนนี้เราหยุดไม่ได้ ฉะนั้นในส่วนของการทำงานเนี่ยทางบริษัทก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของทางยกระดับเนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าในที่ประชุมเราจะมีการนำข้อสรุปทั้งหมดนะครับประชุมเพื่อนำเสนอต่อ ผู้บริหารนะครับเพื่อของงบประมาณนะครับเหมือนกับทางโคราชถูกไหมครับถ้าเกิดทางผู้ใหญ่ให้งบประมาณมา แบบปรับง่ายครับไม่มีปัญหาครับนะครับประการที่สามนะครับเรื่องของถนนเนี่ยถนนเนี่ยเมื่อกี้ก็ชี้แจงแล้วว่าเราจะดำเนินการปรับปรุงให้ก่อนเพื่อให้ชาวบ้านใช้สะดวกนะครับไม่ให้มีฝุ่นมากอะไรประมาณนี้นะครับปรับให้มีความปลอดภัยนะครับก็ในเบื้องต้นในในชั้นนี้ก็สามารถทำในส่วนที่ข้อที่สามได้ส่วนข้อที่สองเนี่ยด้วยความเคารพทางผมเองเนี่ยไม่สามารถรับปากได้เพราะว่ามันมันเหนืออำนาจนะครับ คนที่จะสั่งได้คือศาลปกครองเท่านั้น นะครับแล้วก็ทางยกระดับก็ต้องรอมติของทางเราวันนี้เพื่อนำสู่ผู้บริหารนะครับในระดับรัฐมนตรีนะครับหรือครม.เพื่อพิจารณางบประมาณเพิ่มให้เราเพื่อเราให้ปรับแบบยกเป็นยกระดับเท่านั้นครับขอบคุณครับท่าน